สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมารีวิวนะครับตัวเราเตอร์HONGDIANนะครับ H แปดเก้าสองสอง S นะครับ Dual SIM นะครับ สี่ จี Router WiFi นะครับ ตัวนี้จุดเด่นก็คือจะรองรับ SIM เอ ดี แท็ก ทู แล้วก็ เอ็น ที นะครับ แล้วก็ตัวสล็อต SIM นะครับ จะมีให้กันมีให้ทั้งหมด สอง สล็อตนะครับ ทำงานทีละช่องนะครับ สลับกันทำงานอัตโนมัตินะครับ ส่วนตัว Wi-Fi ก็จะเป็น สองจุดสี่ นะครับ แล้วก็มี แวน หนึ่ง ช่องนะครับ มี แลน สี่ ช่องนะครับ อรองรับช่องต่อเสาอากาศนะครับจำนวน สาม ช่องนะครับ ประกอบไปด้วยตัวเสารับสัญญาณ สี่ จี นะครับ สอง ช่องนะครับ แล้วก็เสา Wi-Fi นะครับจำนวน หนึ่ง ช่องนะครับ เดี๋ยวเราไปดูนะครับว่าวันนี้เราทดสอบกับ ซิม เอ็น ที จะใช้งานได้ประมาณไหนนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวก่อนอื่นนะครับ เดี๋ยวให้เข้าไปดูหน้า interface ก่อนนะครับ หน้า interface ก็จะเป็น หนึ่งเก้าสองจุดหนึ่งหกแปดจุดแปดจุดหนึ่ง นะครับ ตัว username password ตัวนี้ผมล็อกอินไปแล้วนะครับ ก็จะเป็น admin admin นะครับ เข้ามานะครับ เดี๋ยวให้ดูนะครับ อันนี้เราเชื่อมต่ออยู่กับ ซิม เอ็น ที นะครับ เอ็น ที ก็จะเป็น ที ดี ดี แอล ที อี นะครับ สองพันสามร้อย เมกะเฮิรตซ์นะครับ อ่ะ หลังจากที่เราเชื่อมต่อเรียบร้อย เดี๋ยวเราไปดูนะครับ ในส่วนของตัว Test Speed กันครับ ฝั่งซ้ายก็จะขึ้นเป็น ที โอ ที นะครับ เป็น เป็น เอ็น ที ของ ที โอ ที นะครับ เหมาะกับการใช้งานทั่วไปนะครับ แล้วก็ใช้งานหนักๆนะครับ เพราะว่าตัวนี้ฮาร์ดแวร์ออกแบบมาค่อนข้างดีนะครับ มีความเสถียรค่อนข้างสูงนะครับ แล้วก็ทนความร้อนทนสภาพอากาศที่อุณหภูมิสูงได้ค่อนข้างดีนะครับ อันนี้พื้นที่ทดสอบก็จะเป็นรามคำแหงนะครับ อันนี้เราทดสอบผ่านตัวสายแลนนะครับ เดี๋ยวทดสอบให้ดูทั้งประมาณสักสักสามครั้งนะครับ จะได้เห็นค่าเฉลี่ยนะครับว่า ตัวนี้รองรับ แล้วก็ใส่ ซิม เอ็น ที เนี่ย แล้วได้ speed ดาวน์โหลดและอัปโหลดประมาณเท่าไหร่นะครับ อันนี้ทดสอบอยู่ในในร้านนะครับ ก็จะมีกระจก ปิดทึบอยู่พอสมควรนะครับ จุดเด่นของรุ่นนี้ก็เป็น Dual SIM นะครับ สลับทำงานอัตโนมัตินะครับ ทำงานทีละช่องนะครับ ถ้าในกรณีที่ Connect หาตัวซิมหนึ่งไม่เจอนะครับ ก็จะสลับไปซิมสองอัตโนมัตินะครับ กรณีที่หาซิมสองไม่เจอก็สลับกลับมาซิมหนึ่งอัตโนมัตินะครับ เหมาะสำหรับงานที่ต้องการความเสถียรนะครับ สูงนะครับ ทำให้อินเทอร์เน็ตไม่ขาดตอนนะครับ เดี๋ยวเรา test รอบที่สามนะครับครับ ก็เฉลี่ยอยู่ที่ ยี่สิบ บวกนะครับ ยี่สิบถึงสามสิบ เมกนะครับ ประมาณนี้นะครับ ประมาณ โอเคครับ เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของค่า เอ พี เอ็น นะครับ ค่า เอ พี เอ็น ตัวนี้เราตั้งค่าไว้เรียบร้อยนะครับ ถ้าลูกค้าใส่ซิมก็ใช้งานได้เลยนะครับ ไม่ต้องตั้งค่าอะไรแล้วนะครับ ลองแค่ Connect อย่างเดียวนะครับ ส่วนตรงนี้ก็เป็นรายละเอียดของ Status นะครับ ว่า Connect อยู่กับซิมหนึ่งนะครับ เห็นไหมครับ ประมาณนี้นะครับ โอเคครับ ถ้าสนใจก็สั่งซื้อเข้ามาได้นะครับ ครับ สวัสดีครับ